สวัสดีครับ พันโทอานันท์ชินบุตรชีวิตเปี่ยมพลัง พบกันที่เดิมเนี่ยแหละครับ ก็อัดคลิปต่อไปให้ท่านได้ฟัง เพื่อไม่ให้เสียเวลาระหว่างที่กำลังรอเวลาอยู่นะครับ ก็ อยากจะแนะนำสักนิดหนึ่งผมกำลังทำซีรีส์ซึ่งลงไปแล้วก็ หลายตอนอยู่เหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับหนังสือชื่อพลังไร้ขีดจำกัด Unlimited Power ที่ผมแปล นะครับคนเขียนคือแอนโทนี โรบินส์เป็นเรื่องเกี่ยวกับ NLP แล้วก็ ใครที่สนใจ NLP เนี่ยสำคัญมากเพราะ มันทำให้รู้ว่ามนุษย์เนี่ยมัน process ดำเนินกรรมวิธี เรื่อง NLP เนี่ยสำคัญตรงที่ว่ามันทำให้รู้ว่ามนุษย์เนี่ยมันใช้ข้อมูลที่เข้ามา 5 ชนิดเนี่ย ไปทำอะไรบ้าง แล้วเราสามารถปรับปรุงข้อมูล 5 ชนิด ที่เข้ามาในความคิดของเราเนี่ย ก่อให้เกิดพลังขึ้นมาในจิตใจอย่างไรบ้าง แก้ไขพลังที่อ่อนแอ เสริมพลังที่เข้มแข็งคำว่าพลังหมายถึงว่ากำลังใจกำลังความคิดกำลังความรู้นะครับ อย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจก็เข้าไปดูในซีรีส์ Unlimited Power ที่ผมแปลมาจากหนังสือเล่มนี้พลังไร้ขีดจำกัดนะครับ มีหลายตอนแล้วเข้าไปดูมีประโยชน์สำหรับชีวิต นะครับ บางทีเรื่องนิดเดียวแค่เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนลักษณะของข้อมูลนิดเดียว ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ หนังสืออีกเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นหนังสือ ชื่อ Awaken the Giant Within ปลุกยักษ์ใหญ่ในตัวคุณผมก็แปลนะครับอันนี้เป็นหนังสือ หน้าปกแบบนี้ เวอร์ชั่นแรกเป็นเล่มแรกของเมืองไทยที่ผมสั่งเข้ามาจากเอเชียบุ๊ก นะครับ เป็นเล่มที่แอนโทนีโรบินส์เขียนต่อจากหนังสือเล่มเมื่อกี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่า แอนโทนีมีมุมมองว่าคนที่สนใจเรื่อง NLP เนี่ยก็ NLP จ๋าเลยหมายความว่าอะไรอะไรก็ต้องแก้ด้วย NLP ที่จริงมันไม่จำเป็นจะต้องแก้ด้วย NLP ทั้งหมดแต่ NLP เป็นพื้นฐานที่ดีเป็นแก่นที่ดีมากนะครับเขาเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อ เอาหลายๆสิ่งมาประกอบ ประยุกต์เข้ามานะครับ ในชีวิตของเราเช่นเรื่อง value ที่เราแปลว่าค่านิยมแต่ผมแปลว่าคุณค่าเพราะสิ่งใดก็ตามที่เป็น value มันย่อมมีคุณค่าแต่ค่านิยมหมายถึงอะไรหมายถึงว่ามันมีคุณค่าที่ไม่ถาวร มีคุณค่าตามกาลเวลาก็คือ ค่านิยม ตอนนี้นิยมอย่างนี้มันก็เลยกลายเป็นคุณค่า แต่ความหมาย value ในที่นี้ก็คือว่าอะไรที่เป็นคุณค่าก็คือคุณค่าที่ถาวรเหมือนเพชรเม็ดแท้ย่อมส่องแสงได้ทุกที่ นะครับเพชรก็คือเพชรอยู่ที่ไหนก็เป็นเพชรโดน โคลนทับก็เป็นเพชรนะครับ อันนั้นแหละ value อย่างเช่นความรักเนี่ยความรักมีคุณค่า คุณค่าอยู่ที่ไหนความรักก็มีคุณค่าเสมอนะครับ ความปรารถนาดีก็มีคุณค่าความขยันเป็นคุณค่าที่ดีแล้วก็มี value ที่เป็นลบเพราะบางคนเชื่อถือ value ที่เป็นลบก็มีนะครับ เช่นการลักขโมยเงี้ยเป็น value ของบางคนเป็นคุณค่าของเขา NLP มองในแง่ว่ามันเป็นประโยชน์ของใคร ไม่ได้มองในแง่เป็นบวกหรือลบ นะครับ มันเป็นคุณค่าของเขาแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนความเชื่อเขาเปลี่ยนคุณค่าชีวิตเขาก็เปลี่ยนเพราะอะไร เพราะคุณค่าก็คือความเชื่อตัวหนึ่งเมื่อเปลี่ยนความเชื่อก็เปลี่ยนชีวิตนะครับ เล่มนี้ก็จะเน้น อย่างหนึ่งก็คือ NAC NAC Neuro Associative Conditioning มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าคนเราเนี่ย การจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างมันต้อง condition condition คือทำซ้ำซ้ำทำซ้ำ การทำซ้ำ มันทำให้ถาวรอย่างเช่นการฝึกเขียนหนังสืออะไรพวกนี้ หรือการฝึกจำ2 1 2 2 4อะไรพวกนี้นะครับ การทำซ้ำการ condition ไม่ว่าเป็นเรื่องความจำหรือแม้เกี่ยวกับเรื่องภูมิต้านทานเราเนี่ยอย่างฝรั่งบอกว่าผิวของเราเนี่ยมันถูก condition แล้วมันถูกยุงกัดก็ไม่บวมไม่เป่งอะไรมากมายแต่ของฝรั่งนี่มาอาจจะถูกกัดแล้วก็โอ้โหแย่เลยนานกว่าจะหายเพราะผิวหนังไม่ได้ถูก condition Condition นี้จึงไม่ได้แปลว่าเงื่อนไข ถ้าไปอ่านหนังสือเล่มที่แปลอาจจะใช้คำว่าเงื่อนไข นะครับ สร้างเงื่อนไขซึ่งอันนั้นเป็นคน edit ผมแปลว่าสร้างสภาวะที่เคยชิน แต่คน edit ไม่รู้เรื่องแล้วก็ edit ไปเลยนะครับ ไม่ได้ส่งให้ผมดูก็ไม่เป็นไร นะครับ ก็มีต้นฉบับอยู่ ใครมา เรียนกับผม ผมก็ แก้ไขให้ สร้างความเข้าใจให้ใหม่ อันนี้ก็เหมือนการถือโอกาสสร้างความเข้าใจใหม่ก็คือการ condition Neuro associative Neuro แปลว่าระบบประสาท associative ก็คือมีการเชื่อมโยงกัน conditioning ก็คือเชื่อมโยงด้วยการทำซ้ำๆๆแต่บางทีไม่จำเป็นต้องทำซ้ำถึง 21 วันทำซ้ำเร็วๆเร็วๆแป๊บเดียวก็เชื่อมโยงได้แล้วนะครับ ความเชื่อที่ว่ามนุษย์ต้องใช้เวลา 21 วันจึงจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันก็มีผลเหมือนกัน 21 วันคือ 3 สัปดาห์ ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่อะไรต่างๆเนี่ย บางคนเคยมาฝึก กับผมเนี่ย ไปเรียนเกี่ยวกับความเชื่อตัวนี้มา ว่าต้องใช้เวลา 21 วันในการ condition ตัวเองเนี่ย ทำให้เขาอยู่ในสภาวะที่รอคอย รอคอยวันไหนวันที่ 22 แล้วก็จะรู้สึกทาราแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ นะครับ เมื่อใช้ ชีวิตที่รอคอยเมื่อรอคอยต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็หวังตัวที่เปลี่ยนคือหวังว่าจิตใต้สำนึกเราเองจะเปลี่ยนให้เรา จริงๆ ถ้าเราจงใจเปลี่ยน ตัวเราเองเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนด้วยหลักการของการ condition การเชื่อมโยง อย่างรวดเร็วในเวลาอันรวดเร็วเหมือน NLP ก็เชื่อมโยงเหมือนกันนะครับในเวลารวดเร็วอาจจะใช้เวลาเสี้ยววินาที อาจจะใช้เวลา 5 นาที นะครับ อาจจะใช้เวลา 10 นาที เพราะมันใช้ความรวดเร็วมาก นะครับ อย่างสมมุติว่า ถ้าใครรู้สึกว่าขยะแขยงบางอย่าง ยกตัวอย่างจิ้งจกเนี่ย ถ้าเราเห็นจิ้งจกแล้วเรารู้สึกไม่ดี เราลองเห็นจิ้งจก แล้วก็ขณะเดียวกัน เห็นจิ้งจกกลายเป็นทอง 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 เห็นซ้ำๆอย่างนั้น เห็นจิ้งจกกลายเป็นทอง กลายเป็นสีทอง กลายเป็นของแข็งสีทอง กลายเป็นทอง กลายเป็นของที่มีมูลค่า กลายเป็นของที่มีคุณค่า เห็นจิ้งจกกลายเป็นทอง เห็นจิ้งจกกลายเป็นทอง เห็นจิ้งจกที่ไหนเต็มบ้านไปหมด เอาไปขายได้เงินร่ำรวย อย่างน้อยมุมมองเกี่ยวกับจิ้งจกก็จะเปลี่ยนไป เพราะเห็นมันกลายเป็นทอง เหมือนคนที่เห็นขยะแล้วเป็นทองสำหรับเขาเนี่ย เพราะอะไร เขารู้สึกว่าสิ่งนี้มีประโยชน์สำหรับเขาในระดับจิตใต้สำนึก นี่คือการเชื่อมโยงในระดับนิวโร ระดับจิตประสาท เราสามารถเชื่อมโยงได้ในเวลาอันรวดเร็ว เราเห็นสิ่งหนึ่งเราเคยเชื่อมโยงและตีความหมาย interpret เกิดการ interpretation ในสมองของเราเนี่ย ว่าเป็นสิ่งไม่ดี เราก็สามารถเอาสิ่งอื่นมาเชื่อม เข้าไปใหม่ได้อย่างจิ้งจกเมื่อกี้นะครับ เชื่อมเข้าไปใหม่ได้หรือเปลี่ยนที่ตัวมัน เปลี่ยนการเชื่อมโยงความหมายในตัวมันเองเลย ได้นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ การรอเวลา 21 วันเนี่ย เป็นสิ่งที่ NLP หรือศาสตร์นี้ ไม่ได้เคลม หมายถึงว่า ไม่ได้เชื่อว่ามันเป็นความจริง จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องรอถึง 21 วัน ถ้าเราเชื่อว่ารอให้เปลี่ยนแปลง 21 วัน ก็จะกลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนรอคอยไม่ take action สักที นะครับ แต่ว่าสมัยก่อนจิตวิทยาเขาสอนมาอย่างนั้น ก็อาจจะมีบางอย่างที่เราต้องทำจนเป็นนิสัย เช่นทักษะความสามารถของเราในการเขียนหนังสืออะไรต่างๆ พวกนี้ ต้องใช้เวลาในการฝึก หรือการเล่นกีตาร์เล่นดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยการ condition เชื่อมโยงกับระบบประสาท อาจจะต้องใช้เวลา แต่จริงๆ ถ้าเราจำได้ว่าเราขี่จักรยานเนี่ยเราฝึกขี่จักรยาน วันแรกๆอาจจะล้มล้มวันแรกเลยอาจจะขึ้นขี่ไม่ได้ แต่ต่อมาแล้วเนี่ยสักพักขึ้นขี่ได้ ล้ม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  วันต่อมาอาจจะขี่ปรือเลยก็ได้นะครับ เพราะอะไรเพราะความสามารถของมนุษย์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องรอ 21 วันจริงๆแล้ว มันสามารถอยู่ดีก็ฟึบทำได้ทันทีเลย อยู่ที่ว่าเราได้ทำไหม condition มันไหมนะครับ อันนี้ก็มีหลายเรื่องในนี้นะครับ ในเล่มนี้ดูความหนา ผมแปลมาก็จำไม่ได้แล้ว800-900 หน้านะครับ แปลด้วยความสนุกนะ เพราะเราเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้คนอื่น ได้รับรู้อย่างที่เรารู้ด้วยครับ ย้ำเตือนอีกนิดนึงก็คือว่า เข้าไปดูในซีรีส์ Unlimited Power นะครับ ที่ผม ลงไว้ใน YouTube จะมีประโยชน์ อาจจะสำหรับบางคนที่สนใจ บางคนไม่มีประโยชน์ก็ผ่านเลยไปสำหรับ ใครที่รู้แล้วแล้วมีประโยชน์ก็แชร์ไปบอกคนอื่นไป เพราะว่าอะไร เพราะว่ายิ่งเราบอกคนอื่น เรายิ่งมีความสุข หรือว่าเรายิ่งได้รู้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เอาหนังสือเก่าๆมาอ่านบ้าง อย่างเช่น Riches Within Your Reach ความร่ำรวยอยู่ ในภายในการเอื้อมถึงของคุณนี่ก็หมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่าคุณน่ะสามารถที่จะรวยได้นะครับ อยู่ที่อะไร หนังสือพวกนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่อง mindset เรื่อง ความเชื่อต่างๆ ถ้าเราเปลี่ยนความเชื่อ มันก็จะหาวิธีการได้เองนะครับ มันเป็นความเชื่อทางในเชิงจิตวิญญาณ เช่น เราเชื่อว่าเรามีความเป็นพระเจ้าอยู่ในตัวเรามีพลังงานเหล่านั้นอยู่ในตัว มันก็จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นอะไรหลายอย่าง แล้วก็สามารถที่จะไปเอื้อมถึงแปลงสิ่งที่อยู่ภายในใจกลายเป็นสิ่งภายนอก แปลงสิ่งภายนอกมาเป็นภายใน นะครับวนไปวนมาอย่างนี้ก็สามารถ manifest ทำให้สิ่งต่างๆที่เราปรารถนาอุบัติขึ้นได้ ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่า concept อะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราค้นหา แล้วเราเชื่อเราได้ใช้มันก่อให้เกิดประโยชน์ ที่สำคัญก็คือว่า concept นั้นน่ะทำให้เราผ่านความยากลำบากและได้สิ่งของนั้น หรือว่า concept นั้น ทำให้เราผ่านความง่าย ได้ของมาง่ายอย่างเช่นบางคนเชื่อว่าความยากลำบากอุปสรรคคือหนทางเนี่ย นะครับ ดังนั้นอยู่ในรถนี้ไม่ต้องมีแอร์ขับรถไปก็ยากลำบากเหงื่อแตกไหลพลั่กเลยนั่นคือหนทางแต่มนุษย์เชื่อในความสบายเชื่อในเทคโนโลยีเพราะยิ่งมีตัวช่วยมากเท่าไหร่ชีวิตง่ายมากเท่านั้นมันก็ได้อะไรมากขึ้นมหาศาลขึ้นในลักษณะ ทวีคูณมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราอย่าไปเชื่อในเรื่องความยากลำบากเพราะอะไรเพราะถ้าเราเชื่อในการได้อะไรมาด้วยความยากลำบากเนี่ยเราก็จะหาหนทางที่ยากลำบากนั้น เพื่อไปสู่ที่หมายโดยไม่รู้ตัวนะครับ ถ้าเราเชื่อว่ามันมีหนทางที่ง่าย ไปสู่ที่หมายของเราสมองของเราก็จะค้นหาสิ่งที่ง่ายนั้นมันทำให้เกิดเทคโนโลยีไง เห็นไหม การข้ามเกาะสมัยก่อนต้องข้ามเรือยากลำบากเดี๋ยวนี้มนุษย์สร้างสะพานข้าม เพราะมนุษย์เชื่อในความง่าย แต่อาศัยเทคโนโลยี ถ้าไม่มีความเชื่ออยู่ก่อนมันก็ไม่มีความคิดที่จะเริ่มทำเริ่มมองหานะครับ เพราะฉะนั้นต้องเชื่อในความง่าย จาก นึกถึงระหว่างเขา สู่เขาเนี่ยก็ใช้อะไรใช้กระเช้าขึ้นนะครับอย่างเช่น ถ้าคนไทยไปแตะที่ ภูกระดึงเนี่ยบอกว่าให้สร้างกระเช้าในคนไทยไม่เอา โอ้ต้องให้ขึ้นเขาแบบ สมัยก่อนเนี่ยคนรุ่นอายุ 60-70 ก็ได้ไปหนเดียวมั้ง นะครับก็คือตอนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวแต่ถ้าไปดูประเทศจีนถ้าเชื่อแบบนั้นน่ะเชื่อแบบ ต้องไม่มีกระเช้าไปทำลายธรรมชาติก็ไม่ต้องขึ้นไปดูอะไรที่สวยงาม นะครับไกลๆอย่างเงี้ย ต้องไปดูกันเองความเชื่อทำให้เกิดข้อจำกัดหรือ อะไรบางอย่างที่เราหวงแหนอยู่เนี่ยนะครับก็ ต้องเป็นคนหนุ่มสาวเท่านั้นที่จะ มีแรงขึ้นไปเที่ยวภูกระดึงได้อะไรอย่างนี้แทนที่จะ ขยายไปสู่คนอื่นๆมากมายไปได้หลายครั้งอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ อาจจะไปขึ้นที่ทางอื่นๆอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนเมื่อก่อนผมไปแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็มีโค้งเยอะใช่ไหมครับพันกว่าโค้งหรือเท่าไหร่เนี่ยผมก็ไปหลายครั้งนะครับ ก็หลายๆคนก็ไม่อยากให้เจาะอุโมงค์ไปกลัวไปถึงเร็วแล้วก็กลัวจะไม่มีคนผ่านโค้งเหล่านั้น มันจะขาดความสวยงามมันก็จะต้องมีคนไปนั่นแหละแม้จะเจาะอุโมงค์ไปก็ตาม นะครับแต่ปัญหาก็คือความเชื่อทำให้เราไม่คิดจะทำอะไรอีกอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะคิดว่าถ้าทำอีกอย่างหนึ่งแล้วมันจะทำให้เสียโอกาสในเรื่องเดิม ถ้างั้นทำไมไปสร้างทางนะครับ ก็ไม่เดินไต่เขาไปตั้งแต่แรกเลย ใช่ไหมมนุษย์มันก็ต้องมีพัฒนาการไปนะครับ จาก ถนนที่เป็นทางเลาะเขา คนเดินก็เปลี่ยนเป็น ทางดินทางลูกรัง แล้วก็มาเป็นแอสฟัลต์ นะครับ โค้งไปโค้งมา แล้วก็ต้องตัดมุมของเขาไป ไล่ตาม contour ความสูงไป เพื่อให้มันง่ายขึ้น นะถ้าเจาะอุโมงค์ไปได้ง่ายขึ้นมันก็เร็วขึ้น เมื่อเร็วขึ้นเศรษฐกิจมันก็ดีขึ้นรวดเร็วเกิด connection อะไรมากมาย แต่ก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนเนี่ย นะครับ ความเชื่อหนึ่งคนอนุรักษ์ก็จะคัดค้าน คนหัวสมัย ใหม่มองในแง่ภาพอื่นๆ ก็จะถูกต่อต้านอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็น condition ที่แต่ละคนมีแต่ละกลุ่มมี เมื่อมีสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็จะมองเห็นสิ่งอื่นเป็นอุปสรรคของตัวเอง นะครับแล้วก็บางทีเห็นว่า อุปสรรค ที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยคือหนทาง คือสิ่งที่ใช่ มันก็ทำให้ไม่มองไปทางอื่น ดังนั้นแล้วเนี่ยความเชื่อมีความสำคัญมาก ต่อวิถีชีวิตของมนุษย์ และต่อวิถีการปฏิบัติของเรา เราเชื่อทางไหนแล้วก็ไปทางนั้นนะครับ แต่สิ่งที่อยากแนะนำก็คือให้เชื่อว่าชีวิตมันง่าย บางคนก็เกิดมาชีวิตยากลำบากเหลือเกิน เมื่อฝังความคิดนี้เข้าไปยิ่ง นะเกิน 21 วันเข้าไปเนี่ยมันก็กลายเป็นความถาวร เพราะมันเป็น Neuro Associative Conditioning แบบ ถาวร แต่จริงๆ ไม่มีอะไรถาวรมันเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเปลี่ยนแปลงความคิด มันก็จะทำให้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต แต่เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงความคิดเนี่ย มันยาก เพราะเราถูกทำให้เชื่อมา อย่างนั้นแล้วมนุษย์เนี่ยสิ่งที่มนุษย์จะต่อต้านมากที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงนี่เอง โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงความคิด แต่วิธีการเปลี่ยนแปลงความคิดอย่างหนึ่ง ในแง่ของพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าก็ให้เข้าหาบัณฑิต บัณฑิตหมายถึงผู้รู้ในเรื่องนั้นๆรู้จริงนะ แล้วก็เข้าไปฟัง คือเข้าไปนั่งใกล้ก่อน ท่านบอกว่าเมื่อรู้ว่าเขาเป็นบัณฑิตก็เข้าไปนั่งใกล้ เมื่อนั่งใกล้ก็จะได้ยิน ได้ยินก็จะเงี่ยหูฟัง ฟังแล้วก็เอาไปคิด พอคิดแล้วถึงจุดหนึ่งก็จะเอาไปปฏิบัติ เพราะนี่คือการเปลี่ยน concept นี่คือสัมมาทิฏฐิ ท่านหมายถึงว่าทิฏฐิคือ opinion หรือ belief นะ ก็เปลี่ยนความเชื่อนี่เอง การเปลี่ยนความเชื่อของท่านก็คือใช้วิธีการนี้เข้าไปฟังบ่อยๆ เข้าไปศึกษา เข้าไปใกล้ชิด ก็จะเปลี่ยนความเชื่อไปเอง แต่ขอให้เริ่มต้นมีการจุดประกายซะหน่อย นะครับ ให้รู้ว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะ เปลี่ยนแปลงหาวิธีการไปสู่สิ่งใหม่ ถ้าสิ่งเก่ามันไม่ได้ผลเนี่ย จะดันทุรังทำต่อไปได้ผลลัพธ์อย่างเดิมๆเนี่ย ก็ไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนแปลงซะนะครับ สิ่งที่จะเน้นตอนนี้ก็คือเรากำลังเชื่อมโยงอะไร associate เรา associate ความเชื่ออะไรเข้าไปกับระบบประสาทของเรา และเรา condition ของเราตลอดเวลาทำให้ชีวิตเราเป็นแบบนี้ ก็เปลี่ยนการ condition ใหม่ ถ้า NLP เนี่ยเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ณวินาทีนี้ ฉับพลันชั่วพริบตาได้ มันก็อาจจะไม่เร็วถึงขนาดนั้น แต่มันก็ไม่นานเกินรอ ไม่นานเกินไป อาจจะไม่ถึงวันอาจจะไม่ถึง 5 นาทีก็ได้นะครับ เราจึงต้องสร้างความเชื่อขึ้นมาก่อน แล้วประจักษ์ด้วยตัวเอง อย่าลืมเข้าไปฟังซีรีส์ของ NLP ที่ผมทำไว้นะ Unlimited Power จะมีประโยชน์สำหรับคุณมาก แล้วก็บทความต่างๆที่ผมเขียนไว้ใน Facebook รวมทั้งคลิปต่างๆเนี่ยที่ได้อัดมานะครับ อัดมาเพื่อประโยชน์ วันหนึ่งมันก็กลายเป็นอะไร เป็นประโยชน์เป็นอนุสรณ์สำหรับคนรุ่นต่อๆไปได้ เพราะว่าความรู้ของเราถ้าเราไม่ทิ้งเอาไว้เนี่ย มันก็หายไปกับตัวเรา บางคนมีความรู้ไม่ได้ทิ้งเอาไว้เนี่ยก็เสียดายความรู้ความสามารถตรงนั้นทำให้ความรู้ความสามารถนั้นไม่ถูกส่งต่อนะครับ ก็เชื่อว่าสิ่งที่พูดมาในคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แชร์กันไปนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเตือนว่า กำลังมีคลิปใหม่มาติดตามกันเอาไว้นะครับ ใครสนใจนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมว่าชีวิตของคุณเปี่ยมพลังเสมอ และชีวิตของคุณยิ่งใหญ่กว่าที่เห็นในปัจจุบัน